สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับคุณครูชาช่าค่ะ วันนี้เราจะฝึกการอ่านออกเสียงคำประโยคข้อความนะคะ และคุณครูจะทบทวนคำควบกล้ำให้และก็คำคล้องจองที่เพิ่มเติมขึ้นมานะคะลูก คำควบกล้ำนะคะคำควบกล้ำจะแบ่งออกเป็นคำควบกล้ำแท้กับคำควบกล้ำไม่แท้ก็คือควบแท้กับควบไม่แท้นั่นเองนะคะ คำควบกล้ำแท้นะคะ ได้แก่นะคะพยัญชนะรอเรือ รอริงนะคะวอแหวนที่ควบกับพยัญชนะตัวหน้านะคะ แล้วก็มาผสมกันนะคะลูก แล้วเวลาเราอ่านออกเสียงเนี่ยเราจะอ่านออกเสียงทั้งสองตัวเนี่ยพร้อมกันนะคะ เช่นนะคะ เช่นคำบางคำที่คุณครูจะ ยกตัวอย่างก็คือคำว่าครูใช่ไหมคะ ที่ควบกับรอเรือนะคะ คอควายกับรอเรือ เราก็จะอ่านว่าครูนะคะ คุณครู แต่ถ้าเกิดว่าครูคออูคูนี่ก็คือคูน้ำนะคะ ข้างๆคูน้ำหรือว่า คูทางที่มีน้ำไหลผ่านอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ แต่คุณครูจะต้องมีรอเรือพร้อมกับที่เรากระดกลิ้นด้วยนะคะและคำต่อไปเพราะนะคะคำว่าพอรอออกเพราะนะคะ ร้องเพลงเพราะนะคะ ส่วนพอออกเพราะคือการเพาะปลูกนะคะ ปลูกต้นไม้ใช้พอออกเพาะนะคะ แต่พาเวลาเราร้องเพลงไพเราะหรือว่าเพราะนะคะ ก็ต้องใช้รอเรือควบกล้ำลงไปด้วยนะคะคำว่าครัวใช่ไหมกรนนะนอนกรนเงี้ยนะคะ ครูคระพระกราบพระเคร่งครัดเครื่องบินนะอะไรประมาณนี้นะคะลูกต่อไปคำควบกล้ำไม่แท้หรือควบไม่แท้เนี่ยนะคะลูกจะได้แก่ที่มีพยัญชนะต้นนะคะ มีพยัญชนะต้น2ตัวก็จริง แต่เราจะไม่ออก2ตัวเราจะออกนะคะเป็นเสียงอื่น หรือว่าออกแค่ตัวเดียวนะคะ เช่นนะคะ มีพยัญชนะอะไรบ้างนะคะ รอเรือใช่ไหมคะที่ไปผสมกับบางคำนะคะ จอจานออกเสียงเป็นจอจานออกเสียงเป็นซอโซ่ออกเสียงเป็นสอสาราหรือสอเสือนะคะ เช่นนะคะคำว่าจริงใช่ไหมจอรออีงอจริงจอจานนะคะกับรอเรือ แต่ออกเสียงแค่จอจานตัวเดียวนะคะคำว่าไซซอรอไอไซ อ่านว่าซอไอไซไม่โทไซนะคะคำว่าเศร้าเราไม่อ่านว่าเศร้าเศร้าไม่มีนะคะลูกเพราะมันไม่มีความหมายอะไรนะคะ เราจะอ่านเหมือนมีสอเอาเสาเสาไม่โทเศร้านะคะ ต้นไทรก็เหมือนกันก็เป็นซอไอไซนะคะคำว่าสร้างสร้างบ้านอย่างเงี้ยนะคะ ก็สอรออางอ จะมาจากสออางอสางสางไม่โทสร้างนะคะ แล้วก็คำว่าสระสระผมเนี่ยแหละค่ะ ก็เราก็สอรออะนะคะ อ่านว่าสระนะคะแต่อ่านอีกอย่างหนึ่งนะคะสรออะตัวนี้นะคะ อ่านได้อีกอย่างหนึ่งคืออะไร สระนะคะแต่ในที่นี้เราไม่ได้พูดถึงสระหรืออะไรก็แล้วแต่เราพูดถึงคำควบไม่แท้เพราะฉะนั้นเราก็จะพูดได้ว่ามาจากสออาสะนะคะทีนี้คำว่าสร้อยคอก็เหมือนกันนะคะก็จะมาจากสอยอสอยไม่โทสร้อยออกเสียงแค่สอเสือนะคะเราแบ่งเป็นคำควบกล้ำแท้แล้วก็ไม่แท้นะคะต่อไปเราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะลูกเรามาดูนะคะตัวอย่างคำควบกล้ำนะคะควบแท้และควบไม่แท้นะคะหลังจากที่คลิปที่แล้วเราก็ได้นะคะให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปบางคำแล้วนะคะทีนี้คุณครูก็จะมีคำอื่นๆนะคะมาเพิ่มเติมนะคะคำแรกเรามาดูนะคะเป็นควบแท้ก่อนนะคะลูกเคร่งครัดนะคะมีรอเรือนะคะเห็นไหมคะคอรอควบกล้ำนะคะรอเรือก็จะเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะลูกควบกับคอควายออกเสียง2ตัวนะคอรอนะคะลูกคอรอเองอเครงเครงไม่เคร่งคอรออะดอครัด เคร่งครัดต่อไป พอรอเออดอเพลิดนะคะเพลิดนะจะไม่อ่านว่าเพิดนะลูกเราไม่อ่านเพิดเพลินอะไรอย่างเงี้ยเราจะอ่านว่าเพลิดนะคะเพราะว่ามีลอลิงเป็นคำควบกล้ำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องออกเสียงให้ชัดนะคะเพลิดนะคะพอรอเออดอเพลิดพอรอเออนอเพลินเพลิดเพลินนะคะต่อไปขอรออุครุนะคะขอรออะคระครุคระนะคะต่อไปเราไปดูนะคะตัวอย่างของควบไม่แท้กันนะคะคำแรกนะคะลูกสรอเอจอนะคะสรอเอจอเราจะไม่อ่านว่าเสรดเรดเรดมาโอ้ไม่มีนะคะลูกอ่านว่ามาจากสอเอดอเสร็จนะคะรอแอวแล้วแล้วไม่โทรแล้วหนูทำการบ้านเสร็จหรือยังคะเสร็จแล้วค่ะคุณแม่อย่างนี้นะคะลูกมาดูแล้วเขียนแบบไหนลูก เนี่ยเขียนแบบนี้นะคะสอเอดอเสร็จนะคะทำไมนะคะเออ่านว่าเอใช่ไหมคะแล้วทำไมไม่มีสระเพราะว่ามีตัวสะกดนะคะก็เลยเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไตคูนั่นเองนะคะต่อไปสอรอนะคะสอสารากับรอเรือสอรอเอาเราไม่อ่านว่าสเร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 าอะไรไม่ได้นะลูกนะเราจะอ่านว่าสอเอาเสาไม่โทเศร้านะคะจอไอใจเศร้าใจแต่เวลาเขียนอย่าลืมว่ามันต้องเขียนตามปกติคือเขียนคำที่ถูกต้องนะคะแต่เวลาคำอ่านเราจะอ่านคำที่ถูกต้องเหมือนกันนะคะลูกนะคำที่ถูกต้องเขียนอย่างไรแบบนี้นะคะ สอเอาเสาไม่โทเศร้าจอไอใจเศร้าใจนะคะต่อไปค่ะจอรออีกงอทอแท้แท้ไม่โทแท้จริงแท้ไหมไม่ใช่นะคะเราจะไม่อ่านจริงจริงจริงเราจะอ่านว่าจออีงอจริงนะคะทำไมอ่านแบบนี้ก็มันเป็นคำควบไม่แท้เราเลยต้องอ่านแบบนี้นะคะคำอ่านก็มาจากจออีงอจริงนะคะทอยแท้แท้ไม่โทแท้จริงแท้นะคะ ต่อมาเราดูคำคล้องจองนะคะหลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะว่าลงท้ายอย่างไรขึ้นต้นอย่างนั้นหรือแม้แต่มันไปอยู่ตรงกลางก็มีนะคะลูกเช่นนะคะเดี๋ยวลองอ่านนะคะลูกจำจี้ดอกไม้ที่ในสวนสี จำปาจำปีราตรีเฟื่องฟ้า กุหลาบอัญชัน กันนิกามนทา มะลิกระดังงา สารพียี่โถ ซ่อนกลิ่นชงโค ชัยโยโหฮิวนะจำจี้ดอกไม้ก็คืออะไรคะ คือชื่อของดอกไม้นั่นเองนะคะ เห็นไหมคะจำปีจำปาไอ้จำปาจำปี <laughs> จำปาจำปีนะลูก ราตรีเนี่ยดอกราตรีคำว่าตรีเห็นไหมคะตรออีเราไม่อ่านว่าตีเราอ่านว่าตรีเพราะเป็นคำควบกล้ำนะคะ เฟื่องฟ้านี่ดอกไม้นะคะ กุหลาบอัญชันกันนิกาก็เหมือนกออ่านออกกันนะคะลูกกันนิกา มนทามะลิกระดังงานะคะ กระดังงาก็เป็นคำควบกล้ำเหมือนกันนะคะ สารพีโถ และก็ซ่อนกลิ่นนะคะ ไม่ใช่ซ่อนกลิ่น ซ่อนกลิ่น เพราะว่ามีกอลอเป็นคำควบกล้ำนะคะ แล้วก็ดอกชงโคนะคะชโยฮิวนะคะ เป็นคำคล้องจองนะคะ ดอกไม้นะคะลูก เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่เพิ่มเติมมานะคะคุณครูเพิ่มเติมให้นะคะว่าคำคล้องจองเนี่ยจะคล้องกันอย่างไรนะคะ เรามาทบทวนด้วยกันนะคะลูก คำคล้องจองนะคะ ดอกจำปี ดอกจำปี ลงท้ายด้วยสระอีนะคะ ขึ้นต้นก็มีไหมมีสระอีไหม นี่ไงคะ มีสีสัน ดอกอัญชัน กันนิกา กระดังงา สารพี ชงโค ชัยโยโหฮิวเมื่อกี้นะคะ มายังไงคะ ปีของกับมี ชันของกับกัน งาของกับสา โคก็โยใช่ไหมคะ นี่คือคำคล้องจองนะคะ โดยนะคะคำคล้องจองที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะลงท้ายสระอีขึ้นต้นมีสระอีด้วยก็คือคล้องด้วยกันที่เป็นสระนะคะสระอี ส่วนคำว่าชันกับคำว่ากันนะคะ มาจากเอ๊ะทำไมเขียนไม่เหมือนกันใช่ไหมแต่เวลาที่เราอ่านนะคะคำว่าชันก็คือมาจากชออ่านอชันคำว่ากันตัวนี้รอหันนะคะ มาจากอะนอหนูนะคะ ก็คือกอะนอกันนั่นเองนะคะ ก็เลย คล้องจองกันได้นะคะ โดยที่นะคะถึงเขียนไม่เหมือนกันนะคะ แต่เมื่อเป็นคำอ่านแล้วมันอ่านเหมือนกันได้ค่ะ เป็นคำคล้องจองได้ ต่อไปกระดังงาคำว่างากับคำว่าสาก็สระอาเห็นไหมคะ โคสระโอกับสระโอนะคะสระไอได้ไหมไอกับโอ ไม่ได้ค่ะ เพราะไม่ใช่คำคล้องจองมันต้องเหมือนกันคล้องการออกเสียงเหมือนกันนะคะ ถึงจะเรียกว่าคำคล้องจองค่ะ ต่อไปค่ะ เรามาทบทวนการอ่านคำนะคะคำแรกค่ะมาจาก อร่อยนะคะอร่อยคือออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะแล้วก็มีหอหีบหอรออยรอยรอยไม่เอกรอยนะคะเราเลยอ่านว่าอร่อยนะคะอร่อยไม่เอกอร่อยนะคะอ่านเหมือนมีสระอะและมีหอหีบด้วยนะคะถ้าเปิดว่าเป็นคำอ่านแต่เมื่อไรที่เราเขียนนะคะสะกดเพื่อเขียนคุณครูบอกแล้วว่าเราก็จะสะกดว่าอรออรอยอร่อยไม่เอกอร่อยเพื่อนำไปเขียนจะได้ไม่ต้องมีเดี๋ยวเขียนไปเป็นมีสระอาอีกมีหอหีบอีกจะงงนะคะเพราะฉะนั้นก็จะสะกดแบบนี้นะคะแต่เวลาเขียนแล้วก็เขียนเหมือนตรงนี้เลยแต่เวลาอ่านอ่านเหมือนมีสระอาและมีหอหีบด้วยนะต่อไปรออากอรักคอรอไอใครใครไม่เอกใครรักใครต่อไปค่ะคอรอบอครอบคอรออัวครัวครอบครัว คำสีเขียวเขียวนี้นะคะลูกรอเอียบอเรียบรออยรอยรอยไม่โทร้อยเรียบร้อยนะคะขอวอแอนอแขวนแขวนผ้าอะไรอย่างนี้นะคะลูกต่อไปค่ะบรรทัดที่2นะรออังรังรังเอกร่างกออายอกาย ร่างกายนะคะร่างกายของเราใช่ไหมคะต่อไปรออะระบอเอียยอเบียบระเบียบต่อไปปรอะประทอานอทานประทานรับประทานนะคะต่อไปออาอาหออารอหารชอชาวชาวไม่โทเช้าอาหารเช้ารอเรือตัวนี้ก็มาจากแม่กลนะคะออกเสียงเหมือนเป็นแม่กลนะคะต่อไปปรโอดอโปรดนะคะของโปรดของฉันเลยนะส้มตำเนี่ยต้องปลาร้าด้วยไหม ได้สิอร่อยมากนะต่อไปค่ะ ฝึกอ่านประโยคกันนะคะฉันรับประทานอาหาร กับครอบครัว ฉันรับประทานอาหาร กับครอบครัวคำว่าครอบครัวเป็นคำ ควบกล้ำแท้หรือไม่แท้แท้ค่ะเพราะว่าออกเสียงคอรอทั้งสองตัวไม่ใช่ออกเสียงตัวใดตัวหนึ่งนะคะต่อไปข้อที่2ตอนเช้า มีอาหารโปรดของน้อง ตอนเช้ามีอาหารโปรดของน้อง ข้อที่3วันนี้มีข้าวไข่เจียว วันนี้มีข้าวไข่เจียว และแกงจืด และแกงจืด ข้อที่4ค่ะนิดหน่อยไปโรงเรียนแต่เช้าตรู่ นิดหน่อย ไปโรงเรียน แต่เช้าตรู่ ต่อไปค่ะ ฝึกอ่านออกเสียงที่เป็นข้อความนะคะ หนูหน่อยนอนหลับ หนูหน่อยนอนหลับ ฝันว่าไปเที่ยวป่า ฝันว่าไปเที่ยวป่า เจอเสือไล่กัด เจอเสือไล่กัด เธอตกใจมาก เธอตกใจมาก จึงรีบวิ่งหนีไป จึงรีบวิ่งหนีไป อย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว ทำให้สะดุดก้อนหิน ทำให้สะดุดก้อนหิน ล้มลง ล้มลง จนตกใจตื่น จนตกใจตื่น หนูหน่อย หนูหน่อย จึงไปเล่า จึงไปเล่า ให้กับคุณแม่ฟัง ให้กับคุณแม่ฟัง คุณแม่ปลอบว่า คุณแม่ปลอบว่า เป็นแค่ความฝัน เป็นแค่ความฝัน ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว นักเรียนสังเกตนะคะคำว่าความคอวนะคะก็เป็นคำควบแท้คำว่ากลัวกลัวนะคะลูกไม่ใช่กลัว ก็เป็นคำควบแท้เหมือนกันปลอบนะคะก็เป็นควบแท้นะคะลูก หลับใช่ไหมคะ หลับใช่ไหม ไม่ใช่แต่เวลาออกเสียงหอรออาบอหลับนะเป็นหอนำนะคะ นะคะ ต่อไป อย่าลืมทบทวนการอ่านออกเสียงคำประโยคข้อความคำควบกล้ำคำคล้องจองแล้วเมื่อกี้คุณครูมีแถมตรงนิดนึงตรงแบบฝึกนะคะแบบฝึกเติมคำให้ถูกต้องก็คือการผันนะคะผันคำหรือผันเสียงนั่นเองนะคะวันนี้คุณครูชาขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบายไว้พบกันใหม่นะคะไซโยนาระใจเจียนบ๊ายบาย